โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้จะออกกำลังกายจะไปฟิตเนสพรุ่งนี้เล่นขาเว้ยอยาก squat หนักๆอยาก deadlift หนักๆอยาก bench press น้ำหนักใหม่จะกีฬาอะไรก็ตามนะครับดันอกอะไรก็ได้เราอยากได้สนุกสนุกมันๆวันนี้เรา cheat meal เลยเดี๋ยวนะกิน เค เอฟ ซี พิซซ่าไอติมยัดเข้าไปอัดจนตัวแตกพรุ่งนี้ตื่นมากูต้องแรงเยอะแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเพาะกายหุ่นสวยๆนะเราก็ต้องแบบกิน clean หน่อยใช่ไหมหล่อๆเปิดมาซิกแพคเท่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับว่าจริงๆแล้วสองอย่างนี้นะว่าคุณจะยกหนักหรือถ้าคุณจะเล่นเพาะกายเราต้องกินแบบไหนวันนี้ผมเอากระดานคู่ใจมานะครับมาเขียนเฉลยให้เพื่อนๆดูเลยนะครับนี่เห็นไหมเพาะกาย bodybuilding นึกภาพอโนนะฮะฟิตเนสนี่ยกน้ำหนัก powerlifting เลยนะครับความแตกต่างกันเลยนะครับเฉลยนะครับ นี่ คุณภาพ และ ปริมาณอ่าเขียนเลยลงมาข้างล่างด้วย ที่พอ เหมาะ กับ กิจกรรม จบ เข้าใจไหมครับเฉลยก็คือ เหมือนกันเลยนะครับเพราะอะไรนะผมอยากให้เพื่อนๆคิดระยะยาวนะครับระยะยาวของ กีฬาหรือกิจกรรมที่เพื่อนๆทำเลยนะครับว่ายังไงคุณภาพก็ต้องมาก่อนนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับว่าจริงเราไม่มีนะครับไม่มีการที่แบบยัดอาหารอะไรเข้าไปเยอะๆจนมันเกินปริมาณที่พอดีแม้จะเป็นอาหารคลีนหรือไม่คลีนก็ตามนะครับแล้วมันจะเกิดเรื่องดีผมลองมาหมดแล้วนะครับส่วนตัวเลยประสบการณ์ส่วนตัวเลยจะแข่งอะไรก็ตามทั้งเพาะกายอ่ะผมขอยกตัวอย่างเพาะกายก่อนนะครับเป็นเอาเป็นตอนขึ้นเวทีเลยแล้วกันขึ้นเวทีแข่งเพาะกายอัดอัดอัดโหลดข้าวคิดว่ากล้ามมันจะฟูปรากฏว่าไงสุดท้ายท้องป่องนะครับกินเยอะไปเหมือนกันยกน้ำหนักอัดอัดอัดกินเข้าไปพิซซ่ายัดยัดคิดว่าจะแรงเยอะตื่นมาโหแทบอ้วกนะครับแบบคลื่นไส้รู้สึกไขมันแฟตน้ำตาอะไรมันตีกันไปหมดเลยมันไม่มีคุณภาพสิ่งที่ร่างกายเราต้องการจริงๆเนี่ยคือคุณภาพของอาหารสารอาหารที่คุณได้รับมันให้พลังงานอย่างพอเหมาะกับคุณไหมโปรตีนที่คุณได้รับอ่ะคือเช่นนะครับเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงเลยกับอะไรไส้กรอกนะมันชัดเจนมากเลยนะครับว่าแหล่งโปรตีนที่คุณได้รับเนี่ยมันทำอะไรกับกิจกรรมของคุณบ้างปริมาณก็เช่นกันที่ผมได้ยกตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณภาพและปริมาณที่พอเหมาะคือกุญแจเลยที่ทำให้คุณไปสู่เป้าหมาย keyword นะครับเป้าหมายฉะนั้นเรามาดูต่ออีกทีหนึ่งว่าเป้าหมายแต่ละคนคืออะไรอย่างเช่นเป้าหมายของผมนะครับเป้าหมายของผมอยากหุ่นดียกหนักแล้วก็แข่งอยู่ในรุ่น แป ดสิบสองจุดห้า อันนี้เป็นรุ่นน้ำหนักที่สากลนะครับผมก็จะกินในปริมาณและคุณภาพเพื่อให้ผมแข่งในรุ่นของผมถ้าวันใดวันหนึ่งเป้าหมายผมเปลี่ยนเป็นแข่งในรุ่นต่ำกว่า เก้าสิบ กิโลปริมาณและคุณภาพผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นคุณภาพเรามาเน้นมากขึ้นได้ไหมให้สิ่งที่มันขึ้นมานะครับเป็นกล้ามเนื้อจริงๆสุขภาพระยะยาวจริงๆผมยังไม่เคยเห็นนะครับใครกิน junk food ทุกวันแล้วอายุยืนหรืออะไรนะมาการีน trans fat อะไรต่างๆไม่ได้ช่วยเพื่อนๆนะครับปรับความคิดใหม่มันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงถ้าเราเข้าใจว่า สุขภาพเนี่ยมันคือรากฐานของทุกกิจกรรมในชีวิตเพื่อนๆไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือเพื่อนๆจะไปเรียนหรือนั่งเล่นอยู่กับลูกที่บ้านนะครับนี่คือพื้นฐานจริงๆสุขภาพมาก่อนทุกอย่างเสมอ นะก็ฝากให้เพื่อนๆคิดกันด้วยนะครับว่าเราไม่ใช่ว่าเห็นเขายกหนักๆต้องอัดต้องกินอะไรที่มันเป็น junk food เพื่อให้มันได้ยกหนักไม่ใช่เราเน้นคุณภาพลองดูเลยกิน clean clean กินข้าวกินเนื้อแดงกินอกไก่กินผักนะครับ feeling ต่างกันเยอะมาก ผมส่วนตัวเลยนะครับได้ที่ได้รางวัลมาล่าสุดแข่งยกน้ำหนักนะครับผมกิน clean ตลอดเลยนะก็มีแรงเยอะขึ้นมากแล้วก็ได้สถิติใหม่ได้เหรียญทองกลับมา ให้ประเทศไทยเราจากการเปลี่ยนความคิดนิดเดียวนะครับเน้นคุณภาพและปริมาณที่พอเหมาะนะครับ
Been down and I'ma get it right. Dead on sight like.